วันนี้นะครับผมไปรับพัสดุมา 3 กล่องนะครับ ซึ่งได้มาเนี่ย3กล่องนะครับ กล่องแรกมี 1 องค์นะครับ กล่องที่ 2 มี 1 องค์ กล่องที่ 3 มีทั้งหมด 4 องค์ด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าผมได้รับพระอะไรมาบ้างนะครับ องค์แรกนะครับ ขยายนิดนึงนะครับ องค์แรกก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์ชาวบ้านนะครับ เป็นพระที่สร้างทันยุคหลวงพ่อเงินนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โดยเฉพาะโลหะเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ชาวบ้านตรงนี้ ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลย มีความคมชัดเห็นไหมครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยพิจารณาง่ายจริง โลหะเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีความซึ้งเก่าจัดมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดและพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับสำหรับพิมพ์ชาวบ้านนะครับ ที่เล่นหาเนี่ยเฉพาะกลุ่มนะครับ เป็นพระที่เล่นหาเฉพาะกลุ่มนะครับ แต่เป็นพระที่สร้างทันยุคหลวงพ่อเงินนะครับ โอเคนะครับ โดยเฉพาะฐานพระเนี่ยถือว่าแต่งมาแบบโบราณนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นพระพิมพ์ชาวบ้านนะครับ โอเคนะครับ มาดูกล่องที่2กัน กล่องที่2ก็มีพระ1องค์นะครับ กล่องที่2ก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2538 นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์ขี้ตาแขนสีชายนะครับ ซึ่งเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งครับจำนวนการสร้างค่อนข้างจะน้อยนะครับ และก็พบเจอน้อยมากๆเลยนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆได้พิจารณาง่ายนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาแขนสีชายวัดทุ่งน้อยองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลย มีความคมชัดนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระนะครับ ตาของท่านจะเป็นลักษณะตากระจับนะครับ โอเคนะครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรนั้นนี่4เส้นนะครับ เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะก็คือแขนสีชายนะครับ เป็นพระอีกองค์นึงครับที่พิจารณาง่ายมากๆเลย และพิมพ์มีความคมชัดและธรรมชาติการหล่อนี่ถูกต้องนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โดยเฉพาะฐานพระนะครับ พิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ กล่องที่2นะครับก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2538 นะครับ พิมพ์ขี้ตาแขนสีชายนะครับ โอเคนะครับ มาดูกล่องที่3กันนะครับ กล่องที่3มีทั้งหมด4องค์ด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ มาดูองค์แรกก่อนนะครับ ของชื่อ3ดูองค์แรกก่อน องค์แรกนะครับก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำดลนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2534 นะครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์กลางนะครับ และได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆได้พิจารณาง่ายจริงๆนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณที่สร้างพศ 2534 พิมพ์กลางองค์นี้นะครับ ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระนี่ถือว่ามีความคมชัดมากๆเลย โดยเฉพาะหน้าพระนี่พิจารณาง่ายจริง เป็นพระอีกองค์นะครับที่พิมพ์พระใกล้เคียงกับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ พิมพ์ไตรมาสนานิยมนะครับ แต่พระองค์นี้นะครับ อาจารย์เชื้อได้ทำการแยกรุ่นโดยการต่อโค้ดอุลงที่สังกติเส้นใหญ่นะครับ และก็ต่อโค้ดเงิน3 สีไว้ที่ฐานพระนะครับ ลักษณะโค้ดแบบนี้เขาเรียกโค้ดวัดนะครับ โอเคนะครับหรือจีวรด้านหลังนี่ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยมีความคมชัดนะครับ องค์แรกของกล่องที่ 3 ก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณนะครับ ที่สร้างพศ 2534 นะครับ พระองค์นี้คือพระพิมพ์กลางนะครับ มาดูองค์ที่ 2 กันนะครับ องค์ที่2นะครับก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ที่สร้างพศ 2528 นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ เป็นพระที่สร้างจากฉนวนเก่าล้วนๆเลยนะครับองค์นี้ถือว่าดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระนี่ถือว่ามีความคมชัดมากๆเลย โดยเฉพาะหน้าพระนี่ดูง่ายจริงๆนะครับ เนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้เนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลย โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังถือว่ามีความคมชัดนะครับ เห็นไหมครับริ้วจีวร3เส้นเรียงกันเส้นที่3นะครับปลายจะเล็กโคนใหญ่ๆแบบนี้ครับพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ โอเคนะครับ ฐานพระนะครับ ถือว่าผ่านการแต่งมาละเอียดและพิจารณาง่ายจริงๆนะครับ โอเคนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่2ของกล่องที่3นะครับ มาดูองค์ที่3กันนะครับ องค์ที่3นี่เป็นพระนางพญานะครับ ก็คือพระนางพญาพระครูมูลวัดสุทัศน์นะครับ ที่สร้างพศ 2495 นะครับ เป็นพระที่เขาเลี่ยมพลาสติกมา เข้าใจว่าเป็นพระที่เขาเลี่ยมทองนะครับน่าจะแกะทองขายแล้วนะครับ ก็เหลือแต่พระแล้วเขาก็มาปล่อยพระนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระที่เลี่ยมพลาสติกมาเนี่ยส่องให้ดูยากมากๆเลย เดี๋ยวว่างๆผมก็แกะพลาสติกให้แล้วก็ถ่ายลงหน้าโปรไฟล์นะครับ โดยเฉพาะพิมพ์พระเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆเลยเห็นไหมซอกแขนลึกจริงๆนะครับ เห็นไหมครับส่องดูยากนิดนะครับ ธรรมชาติด้านหลังถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับสำหรับนะครับ พระนางพญาพระครูมูลวัดสุทัศน์นะครับ ที่สร้างพศ 2495 นะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระพิมพ์เล็กนะครับ โอเคนะครับ มาดูองค์สุดท้ายของวันนี้นะครับ องค์สุดท้ายของวันนี้เป็นพระสมเด็จที่บ้านเกิดผมเองนะที่บ้านผมนะครับ ก็คือเป็นพระสมเด็จหลวงปู่จันทร์นะครับ วัดฉลกลำนะครับ ที่สร้างพศ 2509 นะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐาน3ชั้นนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ เป็นพระที่เขาเรียกพลาสติกมาเหมือนกันนะครับ พระสมเด็จนะครับหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลังองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดและพิจารณาง่ายจริง ธรรมชาติของเนื้อผงพุทธคุณเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระดูง่ายนะครับ เป็นพิมพ์มาตรฐานของหลวงปู่จันทร์นะครับ พระพิมพ์นี้ โอเคนะครับ ถือว่าดูง่ายมากๆเลย ธรรมชาติด้านหลังยิ่งดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้มาทั้งหมดนะครับ ได้หมดประมาณ 6 องค์นะครับ ได้มาทั้งหมด 6 องค์ เป็นพระสวยที่พิจารณาง่ายทุกๆองค์เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมใส่มือให้ดูนะครับ ย้อนนี่นะครับ เป็นพระที่ดูง่ายทุกๆองค์เลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเจอพระแท้แบบนี้ผมมักจะเช่าเก็บไว้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน QR Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ